ข้าพเจ้าจากสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ นายเกษม บำรุงทองรวมทั้งอาจารย์ออส สมจิตดิษภักดี มา ขออนุญาตนะครับท่านเจ้าที่ บ้านอาจารย์ชวีนะครับ นางสาวปิตินันท์ปานช้างหรือว่าปานช้างซาลอน มาทำพิธีรดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่มีอาจารย์ออสเป็นต้นนะครับ ก็ ขอ แสดงความเคารพ แล้วก็ ขอให้การทำพิธีวันนี้ราบรื่น ขอความสุขความเจริญกับเจ้าที่เจ้าทาง และคุณแม่ของอาจารย์ชวีด้วย ครับมาร่วมกันรดน้ำดำหัว กับลูกหลานด้วยนะ ขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัย สาธุสาธุ เชิญเลยครับ อาจารย์ออสวันนี้ เรามาอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็น
ดูทางหน่อยครับ ซอย
ซอย
แจ้งวัฒนะ14
แจ้งวัฒนะ14ก็ต้องถือว่าเป็นวันดีดีกว่าวันนี้เป็นวันพุทธศักราชใหม่หรือวันปีใหม่นะ
ครับ ปีใหม่ไทยนะ
ของไทยแล้วก็ตรงกับ วันสงกรานต์ ก็ถือว่าสิ่งอะไรที่มันผ่านมาแล้ว อาจจะดีไม่ดีแล้วแต่โยนทิ้งไป
ครับ
ตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังเนี่ยขอให้รับแต่พลังงานที่สิ่งที่ดี
ครับ
อาจจะทำการค้า นะหรือมีบุตรหลานหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจที่จะทำคิดจะสร้างอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับผม
ขอให้ถือเป็นวันดีตลอดจนสถาบันอาจารย์ใหญ่
ครับ
เพชรมหาชน
ครับผม
ที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อหัวใจประชาชนจริงๆเลยเราทำเพื่อประชาชน
ครับ ให้ความรู้ประชาชนนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่อันนี้ก็ขอให้บุญวาสนาที่เราสะสมและสร้างกันมานี้ผลักดันให้เราสองคน
ครับ
ให้หมูสองตัว
ครับ ให้หมูสองตัว นะ <laughs> ครับก็
ครับ
วันนี้เราจะไปนั่งเป็นประธานในพิธีเลย
ครับ อ่าฮะ
นะครับเรียนเชิญเลยครับอาจารย์วัด
ก็เป็นวันที่
มีแฟนคลับ FC เขามอบดอกไม้ให้อาจารย์ด้วยอาจารย์ครับดอกไม้ครับทัดหูเลยครับทัดหูเลย
ครับ อ๋อ ไม่ได้เดี๋ยวผู้ชายมองอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์มองใช่ไหมเชิญเลยครับอาจารย์ เชิญเลยครับเชิญเลยนะครับ
ครับ ตายเลย
ตัวแรกเลยครับ
ตัวแรกเลยนะครับนะ
อาจารย์ครับ อาจารย์ชวีเชิญครับ เรียกเจ้าภาพนะเจ้าภาพ นะครับ เรียกเจ้าภาพหมด
แล้วก็ เจ้าภาพ
นะครับอาจารย์ชวีแล้วก็ น้องชายท่านนะเจ้าภาพมา นั่งให้
ก็
ลูกศิษย์ลูกหาได้รดน้ำดำหัวหน่อย
ครับก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรวันนี้เรามาอยู่ที่บ้าน
<laughs> อาจารย์ทวีทางนู้นเลยครับ
ก็ขอเชิญครับอาจารย์ชวีครับ
ของพี่ครับเชิญทางนี้เลยอาจารย์ทวีติดนู่นนะอาวุโสนะครับ
ครับ
เออ
ครับ
นั่งให้ลูกหลานเขารดน้ำหน่อยครับบอมยก
เป็นผู้ใหญ่ก่อนแล้วค่อยเป็นกำนันตัวนี้เป็น
มาเลย พี่ต้นครับเชิญครับ พี่ต้นเชิญเลยครับตามอาวุโสมา <laughs> นะช่างใหญ่อยู่ระดับสุดท้ายเลย
ต้องให้อาจารย์อูมานั่งด้วย
เข้ามา
มาบอมมารดน้ำเลย
อาจารย์อูมานั่ง
อาจารย์อุ
ทางนี้พี่ต้นทางนี้ครับ
เดี๋ยว
ลำอาวุโสลำดับอาวุโส
ผมว่าข้างหลังน่าจะมีหมู3ตัววางเรียงกันนะ
ครับเริ่มจากอาวุโสกันครับ อาจารย์อวยพรให้ลูกศิษย์ผมด้วยอาจารย์นี่
อันนี้คือใคร
ลูกศิษย์ผมครับช่างบอม
อาจารย์ใหญ่
ก็ขอให้ลูกศิษย์ อาจารย์ใหญ่เพชรมหาชนที่เข้ามาเรียนกอลลี่ในคอร์สของการตัดผมชายใช่ไหมฮะขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ให้มุ่งมั่นในการทำงานตลอดจนมีชื่อเสียงดังอยู่ระดับของโลกนะครับก็ขอคิดจะทำอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาแล้วก็มุ่งมั่นในการงานให้ดีที่สุด สู้ๆครับ เฮงๆรวยๆครับไปด้วยกันครับ
ตักน้ำมาเลยจ้ะ
โชคดีนะครับนะมั่งมีสีสุขร่ำรวยเฮงๆรวยๆครับสาธุสาธุ
เอาแน่นๆมา รดน้ำให้ลุงด้วย
ขอให้เรียนสำเร็จเร็วๆเก่งๆเป็นเพชรมหาชนนะ
ครับ
เหมือนอาจารย์ใหญ่ ขอให้สมกับเป็นลูกศิษย์อาจารย์ใหญ่
ใช่ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ชวีด้วยที่ให้พื้นที่ในการเลี้ยงอาหารเนาะ
นะครับแล้วก็น้อง สุภาพนะครับ
แล้วก็ให้พื้นที่ในการที่เรามาจัดเลี้ยงตรงนี้ครับ ครับ
เรียนสำเร็จเก่งๆ
เก่งๆ
เอามาเชิญเลยอาวุโสเชิญเข้ามา อาวุโสมา
อาจารย์ใหญ่ครับ
อาสวัสดีครับมาขอให้ตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะ
ครับ เฮงๆรวยๆนะเฮงๆรวยๆเฮงรวยโชคดีโชคดีโชคดี
เฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆ เฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆ
นะโชคดีโชคดีนะ นี่บอกลุงจะได้ไปยืม
ก็แข็งแรงเฮงๆนะเรียนเก่งๆกันนะ
เรียนเก่งๆนะแข็ง นะแล้วสั่ง KFC บ้างนะ
เอาเรียนซื้อเก่งนะเฮงๆรวยๆเป็นเจ้าคนนายคน เอาไปตักเพิ่มสิครับไปตักเพิ่มสิครับ ตักเพิ่มสิครับ
ขอบคุณครับขอสุขภาพแข็งแรงนะครับมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆนะครับ
เอาถึงไหนครับถึงไหน พอนิดเดียวนิดเดียวพอเอาไปให้ป้าก็ด้วย
โชคดีครับ
เอาเรียนซื้อเก่งนะเป็นเจ้าคนนายคนโอ้โหให้พิเศษเลยเหรอ โอ้ยให้เยอะจังเลย
คนที่นั่งกับคนแก่ทั้งนั้นเลยพี่เขาเลยไม่นั่ง
ครับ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 
เพราะกลัวจะแก่
ครับครับครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงรวยๆโอ้ยพอแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะ พอแล้ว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 
หอมมากเลยน้ำนะ ขอบคุณครับไอ้โชคดีนะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะตลอดไปค่ะ
ครับเช่นกัน เช่นกันครับเช่นกันครับ
ขอให้อาจารย์ทวีสุขภาพแข็งแรง
เฮงๆรวยๆครับมีโชคลาภครับ
แข็งแรงนะคะ
ครับ
เก่งๆนะคะ
เก่งๆนะ
คนนี้ปะแป้งได้ไหมครับ มาผมต้องลดแขนแล้วต้องมาเปลี่ยนแล้ว
เบาๆเบาๆ
มันผิดแล้วนี่ มันต้องคนนี้
ครับ
อ้าวไปต่อ
ปีนี้ไม่เจอมือชายไทยเลยขอให้เรียนเก่งๆนะเจ้าคนในคนนี้
อาจารย์อุ
เดี๋ยวรอพี่ตู่มา
เอาแป้งมาแล้ว
อยู่ไหนอะหนูไม่เห็น
อยู่ในกล่องนั่นน่ะ
สบายนะเย็นชื่นใจ มารดน้ำดำหัวนะลูกหลานมาเรียกมา
ผู้ใหญ่อย่าเพิ่งลุกนะคะ
อยู่ตรงในกล่องอาจารย์อุตั้งไว้ตรงกระมังอ่ะ
นี่ก็เป็น
นี่มาเริ่มทางนี้
มหาสงกรานต์ครับ วันนี้วันอะไรนะพี่ต้น วันพฤหัส
แป้งอยู่ในกล่องอะนะตั้งไว้เมื่อกี้เนี่ยตรงกระมังเมื่อกี้ค่ะ
ครับ ก็ขอให้อาจารย์อุนะแข็งแรงแข็งแรงอยู่เป็นผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ตลอดไป แล้วก็มีพลามัยที่แข็งแรง แล้วก็คิดจะทำอะไรก็ให้สมความปรารถนาเฮงเฮงตรวยตลอดไป สู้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 ครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงครับ มาแล้วครับ ครับ นักเรียนในร้อยเหรอครับลูก <laughs> ขอให้เป็นในร้อยตลอดเร็วๆวันแล้วกันนะ
ในสิบครับ
ขอให้ยศบรรดาสาบรรดาศักดิ์ไต่ขึ้นมาเร็วๆนะครับให้มั่งมีสีสุข ให้ชื่อเสียงโด่งดังนะให้ไปได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ดีครับ โชคดีครับ จงเป็นของท่านครับ
ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะครับ ขอให้เป็น
ในร้อยละ อันนี้เป็นในสิบกัน
เจ้าใหญ่นายโต
เอาอวยพรด้วยสิ
ไปถึงนายกนู่นเลยนะ
เอานายก นายกนี่มีงานหนัก
ขอเจริญเจริญนะ รุ่งเรือง
พี่ต้นครับ
จะรู้ไม่เอาแป้งเหรอตรงนู้นอ่ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยมีแฟนหน้าตาดีนะครับ แฟนตามใจด้วย แข็งแรง วันนี้ก็หายร้อนกันเลยนะครับ วันนี้ก็มีการรับประทานอาหารกันนะ จะเป็น สุกี้ หมูย่าง หมูย่างหมูกระทะ
อันนี้ก็คือจะเป็นแป้งมหาเสน่ห์นะคะ
ทาแล้วมีคู่ไหมคะ
บาร์มีคู่ มีมากกว่าหนึ่งคู่
แล้วจะได้ผู้หญิงได้ผู้ชายคะ
ได้ทั้งคู่เลยค่ะทวิน
ดีกับไม่ได้เนาะ
ได้แบบทวินเลย
ดีกับไม่ได้เนี่ย
ใช่ค่ะ
หญิงก็ได้ชายก็ดี
ค่ะค่ะใช่ค่ะอันนี้น้ำอบนะคะ ไม่ใช่ขี้มือนะคะอาจารย์
ไอ้ที่คนนี้ไม่ได้ขี้มือนะ
ไม่ใช่ขี้มือน้ำอบหอมชื่นใจขออนุญาตนะคะ
อย่าให้หลงนะคะ
ค่ะ
หลงนี่กลับบ้านไม่ถูกเลย
ลงไปทางสะพานใหม่เลยนะ
สาธุสาธุเองเฮงรวยๆครับโชคดีโชคดีครับ
เจ้าภาพต้องทายด้วย
ขอบคุณค่ะอาจารย์อุ๊ขออาจารย์อุ๊
ขอบคุณครับโชคดีนะครับมั่งมีสีสุขโชคดีนะครับแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
เฮงๆรวยๆนะครับอืม
ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะค
อืม
ครับขอให้เจริญเจ
อืม
ะ
ริญครับ
อืม
เจอหน้าผากแกได้ไหมครับ
โอ้ยคนนี้อยากเจอ
ต้องหาคู่
มา
ต้องหาคู่ก่อน
อืม ใช่แล้ว
คนนี้ไม่ต้องเจิมนะ
เดี๋ยวไปเจิมที่บ้าน
เฮงๆรวยๆ
เอาเจิมให้ลุงหรือยังอ่ะ เนี่ยแป้งมาเจิมให้ลุงเร็วนะผากเร็ว
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าภาพ ตระกูลปานช้างนะ
ครับ
พิจินันปานช้างวันนี้
ฮะ
คนรวยๆเฮงๆ
แล้วอาหารวันนี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยทุกอย่างเลยครับ
อาหารอร่อยเพราะ
ดนตรีไพเราะ
แดนเซอร์โอเคเลย
โอเค
อ๋อมีคนโทรมาเลย
โอเค แล้วอาจารย์ปิดรายการอาจารย์ออส
ก็อย่างที่เกริ่นนะครับว่าวันนี้เราต้องขอขอบคุณเจ้าภาพคุณชวีเจ้าของซาลอนอะไรครับ
ขอบคุณเจ้าภาพ ปานช้างซาลอน
ปานช้าง
ป่านจางนะครับที่เขาเรียกว่าร่วมกิจกรรมกับอาจารย์ใหญ่ตลอดไปการตัดผมเพื่อเขาเรียกอุทิศกุศลให้กับ ชาวบ้านนะ หรือชุมชนที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นแบบผู้ด้อยโอกาสหรือยากไร้นะเราก็ไปทำการกุศลกันทุกอาทิตย์ทุกวันเสาร์นะครับนะอันนี้อาจารย์ชวีคนหนึ่งที่เป็นผู้นำแล้วก็พาบุคลากรพาคนไปตัดผมหรือช่วยในที่ชุมชนก็ขอสรรเสริญนะครับในวันนี้เป็นวันดีหรือวันสงกรานต์เนี่ยขอให้ท่านคิดจะทำอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ได้พบแต่สิ่งที่ดีนะครับจากคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างนะครับตรงนี้เทวดาฟ้าดินจงโปรดด้วยครับสาธุสาธุ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณนะครับน้องชายของคุณพิจนันปานช้างด้วยเอาอวยพรลูกหลานหน่อย
สาธุสาธุ ครับ
อืม
อวยพรลูกหลานหน่อยที่
ครับ
เขามารดน้ำดำหัวกันวันนี้
ขอให้ทุกคนทุกท่าน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญในหน้าที่การงานหรือว่า
ครับ
สมความปรารถนาทุกท่านคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา ทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองสำเร็จทุกอย่างไปครับผม
สาธุสาธุ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่
บ๊าย
ครับ
ะ
บาย
ค่ะ
มาดิลูกยังไม่เจิมหน้าลุงเลย <laughs> ลุงจะได้ทั้งหญิงทั้งชาย
เราไปเป็นแดนเซอร์ต่อเปิดเพลงให้เราด้วย
โมกล้องอย่ามาถ่ายมา